กินข้าวกัน กินเท่านี้พอต่อมือ มาค่ะกินกันลาว แกงเทโพนี้ไม่ไม่ได้กินนานแล้วนะแกงเทโพอ่ะ อืม นี่นึกยากซะวะ แกงเทโพเทโพต้องกินกับปลาเค็มตัวร้อยอืม นี่คือลูกตอดองตอนเล็กก็คือสดลูกตอดองกันก่อนค่ะยำสตอดอง เดี๋ยวร้อยละ ยำลูกตอดอง เม็ดเติบเติบ อืม ท่านผู้ชมเลยเม็ดเม็ดหนึ่งได้เร่งนี่แก อืม อร่อย อร่อย ลูกตอดองจากครัวไทยๆค่ะจากครัวไทยๆและไทยทูยู เนี่ย เม็ดเติบเติบเท่าๆกันเลยค่ะ ใครสนใจกินลูกตอดองทักทายกันได้ค่ะเดี๋ยวป้าปูจะอืมนำเอาออกมาจากตู้เย็นยำน้ำมันย่อย <coughs> ใครสนใจกินลูกตอดองเดี๋ยวป้าปูจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เม็ดแก่เม็ดใหญ่เม็ดไม่เปื่อยไม่ผุยเลยค่ะยำร้อยมากอืม กินกันอยู่ประจำ <coughs> ข้าวกันเราค่ะ อืม น้อยอ่ะ <coughs> ถ้าด้วยร้อย ร้อยลูกต่อดอง อืม ปลาบอกเข้ม <coughs> กัน กันคอ กันคอมาก ปูกินน้ำก่อน ลูกต่อฟัดก็ยังค่ะ อืม แรกของก็ดักเม็ดเม็ด แรงแรง ลูกตอดองนี่เอามาย่ำมันจะกินร้อยค่ะมันจะได้รสชาติ ป้าปูย่ำใส่ผงชูรสใส่เกลือเติมเกลือลงไปนิดนึง ถ้าคนชอบเปรี้ยวเลยก็ใส่ลูกนาวลงไปได้ค่ะอืม ย่ำปุกนึงกินได้นานมาก เวลากินนั่นนะ ตากับช้อนกลางถึงกับ ที่เหลือใส่ตู้เย็นจะเก็บไว้กินได้นานมากค่ะเม็ดจะไม่เปื่อยไม่พรุยเลยของก็ เม็ดแก่เม็ดใหญ่แน่นทุกเม็ดอืม ใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าปูปักหมุดไว้ให้ข้างหลัง ใครอยากกินสั่งไปเลยค่ะ สั่งตรงจากเพจเขาเลย ไม่ต้องผ่านป้าปูพอ ป้าปูแค่มาบอกพิกัดของร้อยแค่นั้นเองค่ะ สื่อตรงจากเขาเลยสั่งตรงจากเขาเลยเลยค่ะ มีอะไรที่ร้อยร้อยก็แชร์กันค่ะบอกกัน ของเขามีช่องทาง สั่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แอปดำแอปส้มแอปฟ้าแอปเขียวครบหมด อืม ใครสะดวกแอปไหน พาไปสั่งกันได้เลย กินกันแต่ผักบุ้งนี่ค่ะ นี่ลูกคงกว้าง ปลาทูเค็มเจ้านี้ก็ทำร้อยอย่างนะ ป้าปูป้าปูซื้อมาลองกินแล้วช่องตัวสามสิบบาท เอามา อืม เอามาอบหม้อลมร้อน ร้อย วันนี้อากาศมันฝนนี่ตกเลยค่ะ ลมเอื่อยๆมืดๆแต่บายดีอากาศปะเนี่ยป้าปูชอบ ไม่ร้อน เขามาส่งเร็วหนักของน่ะ สั่งแป๊บเดียวหรอกครับว่ะ
เดี๋ยวจะผัดมาม่า
พัดมาม่า
ผัดมาม่าให้เขาซึ่ง ข้าวเยอะแยะเลย
ฮะ
กับข้าวเยอะแยะเลย
อืม ป้าปูไปราดลงเสือกับข้าวมาแช่ไปในตู้เย็น ทั้งหมูทั้งไก่ทั้ง ปลา ใครกินหมูก็กินไปใครกินปลาก็กินไป เดี๋ยวบ้านป้าปูทำกับข้าวเยอะไม่ได้ค่ะทำเรือ เก่งซ่อมหม้อทั้งปลาห้าตัวอย่างเลือเลยค่ะไม่อยากกินหมด กินกันไม่เยอะ ป้าปูไปก่อนแล้วคลิปยาวไป